สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube ซออู้ ง้องแง้งภาคสอง นะครับก็กลับมาพบกับ หมากชุดกองโจร The Series นะครับสอนกรณีที่เราเป็นฝ่ายเดินกองโจร คู่ต่อสู้เดินก่อนเดินหมากมาตรฐานแล้วเราเดินทีหลังเรารับมือหมากมาตรฐานด้วยหมากกองโจร อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรฟรีที่ผมจะสอนให้ในช่อง YouTube นะครับ อ่ะตอนตอนเนี้ย ชุดหมากกองโจร The Series เนี่ยเราทำมาแล้วสองคลิปนะครับไปดูย้อนหลังได้นะครับคลิปเก่าๆคลิปแรกผมพูดถึงไปแล้วกรณีที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็คลิปที่สองผมสอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับกรณีที่เขาเล่นแบบนี้ ต่อไปคลิปที่สามก็คือคลิปนี้นี่เอง เราจะมาพูดถึงกรณีที่คู่ต่อสู้เลือกที่จะปิด คือเขากลัวเราโดนกินคือเขากลัวเรากินสองไงคือจังหวะอย่างเงี้ยเราเตรียมเราเตรียมจะกินสองต่อใช่ไหมคือสมมุติว่าคู่ต่อสู้เล่นตัวอื่นอ่ะอย่างเช่นยังไงดีอ่ะสมมุติคู่ต่อสู้มาตัวนี้อย่างเงี้ยอ่ะเรากินสองต่อได้ นะครับหมากทรงเราคือขู่ขู่กินสองต่อเพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้เขาก็ไม่อยากโดนกินสองไงเขาก็ปิด นะครับปิดเพื่อไม่ให้โดนกินสอง อ่ะเราจะเล่นยังไงดีล่ะตรงเนี้ย ตรงนี้อาจจะใช้วิธีจำไปเลยก็ได้ว่าตัวที่ถูกต้องก็คือตัวนี้นะครับถ้าเราถ้าเราเดินตัวอื่นเราแพ้หมด คือแต้มที่คนมักจะเดินผิดก็คือส่วนใหญ่จะเดินมานี่ แบบนี้เราแพ้นะครับ ตรงนี้รายละเอียดผมขอไม่พูดถึงแล้วกันมันยาว เอาเป็นว่าจังหวะนี้คุณจะจำไปเลยก็ได้ว่าเดินหนึ่งมาห้า เพราะว่าตัวอื่นมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วคือจะเล่นตัวนี้มันเล่นไม่ได้เนาะ มันหมากมันทางมันโล่งอะ่ะ เราเล่นยาก เขามานี่เราก็ไปไหนต่อยากแล้ว สมมุติเราเดินตัวนี้ คือเราก็เดินไหนต่อไม่ได้หมากเราตันไง ถูกป่ะโดนดักหมด ถ้าเราพุ่งออกไปเขาก็เดินแทรกมาเข้าฮอตสบายๆ เดินหกมาเก้าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเดินมาตัวนี้ล่ะ เขาปิดแล้วยังไงต่อล่ะ เขาจะกินสองต่อแล้ว เราจะเล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ เล่นอย่างนี้มาเราก็ตันเหมือนเดิม หรือจริงๆเขา จังหวะนี้จะหลอกเขาได้นิดนึงถ้าเขาแทรกมาอย่างนี้เรากินสองต่อนะครับ หลอกเขาได้นิดนึงแต่เอาเข้าจริงไม่มีใครเขาโดนหลอกหรอกแต้มอย่างนี้เขามองออกอยู่แล้ว จริงๆเขาเดินมาตัวนี้ธรรมดาเราก็แพ้แล้วแหละ เขาเตรียมจะเล่นแบบนี้ไง อ่ะจะหลบก็ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าหลบขึ้นมา เขาเดินตัวนี้อ่ะเรากินเขากินเราต้องกินเขากินสองเห็นไหม อ่ะกลายเป็นว่าเราไม่มีตัวอื่นให้เล่นนั่นแหละพูดง่ายๆ คือถ้าไม่เล่นหนึ่งมาห้าก็ไม่รู้จะเล่นตัวไหนละ เนาะอ่ะตรงนี้เราก็แพ้นะไอ้นี่ยุ่งยากหน่อย ไอ้นี่เขาเดินมาอย่างเงี้ยหมากเราแพ้ อ่ะคงไม่อธิบายอะไรต่อนะตรงนี้มันยาวเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าหนึ่งมาห้าเล่นได้ตัวเดียว อ่ะจำไว้ตรงนี้ก็พอแล้ว อ่ะถามว่าตาต่อไป เขาจะเล่นตัวไหน อ่ะตัวที่หน้าเดินก็มีตัวนี้เนาะแทรกเข้ามา อ่ะแทรกมาเราก็ต้องหลบแหละ อ่ะเราไปไหนต่อล่ะ เขายกนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมเราแทรกกินเข้าฮอต อ่ะถ้าเขามาอย่างนี้ล่ะ เดินธรรมดาธรรมดาก็ได้เดี๋ยวหมากเขาก็ตันแล้วเนี่ย อ่ะถ้าสมมุติเขาต่อขึ้นมา เราก็จับกินฟรีไป เออเออเออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินฟรีไม่ได้ ถ้าเราจับกินฟรีเขามานี่เนาะ อ่าถ้าตรงนี้จริงๆต่อนี่ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวหมากเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าค่อยกินฟรี อ่ะตาหน้าเขาจะไปไหนอ่ะสมมุติเขาเดินไหนไม่รู้แหละอ่ะเราก็จับกินฟรีซะ แค่นี้ก็จบเกมแล้ว โอเคไหม หรือจริงๆเล่นอย่างนี้ก็ยังได้เลยอ่ะให้กินตรงนี้ แล้วก็เดินไปเข้าฮอตสบายๆเพราะว่าถ้าเราไม่ให้เขากินฟรี เอ่อตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเดินสิบเก้า สิบหกไงสมมุติเราเล่นอย่างนี้เขาอาจจะสวนมาอย่างนี้แล้วก็ เขาก็จะได้เข้าฮอต อ่ามันมันก็จะกลายเป็นยาก จริงๆนะเขาสวนอย่างนี้จริงๆเราเอาเบอร์สิบกินก่อนดีกว่า อ่าอย่างรูปนี้ดูดีกว่า อ่าก็เล่นได้หลายแบบนะครับแล้วแต่ชอบเลย เล่นยังไงเราก็ชนะหมดแหละเพียงแต่ว่าผมมองว่า ถ้าเอาให้ง่ายๆเดินตัวนี้อาจจะง่ายกว่า เนาะเดินไปเข้าฮอตเบอร์สาม สอง สาม เอ็ดอะไรก็เข้าไปเถอะเข้ามาจับกินฟรี เล่นอย่างนี้จะง่ายกว่าเนาะ อ่ะเขาก็ต่อสิบแปด สิบสี่ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่ะงั้นถ้าเขามาตัวนี้ เราก็เตรียมกินสองเนี่ยอ่ะอ่ะไม่ต้องเตรียมกินสองอ่ะเอาเป็นว่าเดินธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวตาหน้าเขาก็ไม่รู้จะเดินไหนแล้วหมากเขาตันไง คู่ต่อสู้ไม่มีตัวอื่นให้เล่นนะครับ หมากเขาตันหมดแล้ว มานี่ก็ไม่ได้อีกใช่ไหมเราก็แทรกเข้าฮอตไป อ่ะต่อมานี่ ต่อมานี่ปุ๊บเจาะสองก็ได้ กินสองต่อไปนะครับ มันเล่นยังไงก็ได้เล่นสบายๆ คือหมากเขาตันแค่นั้นเอง เนาะเราเดินมาเพื่อให้หมากเขาตัน ถ้าเขาให้กินฟรีตรงนี้ เราแทรกมา ก็แค่รับตรงนี้คู่ต่อสู้ก็ไม่มีตังอื่นให้เล่นนะครับหมากเขาตันหมด เปิดนี่ก็ไม่ได้โดนสองใช่ไหม มานี่เราก็แทรกเข้าฮอต หมากเขาตันก่อนนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราเดินหนึ่งมาห้าเนี่ยคู่ต่อสู้ก็ไม่รู้จะเล่นตัวไหนอะใช่ปะ อ่ะแทรกมานี่เราก็จับกินฟรีแค่นั้นเอง กลายเป็นว่าเขาเล่นไหนไม่ได้เลย อ่ะงั้นโอเคแหละเอาเป็นว่ายี่สิบสอง สิบแปด อย่างนี้หมากเราชนะได้ง่ายๆเลยตาต่อไปเขาตันหมดแล้วนะครับ ตาต่อไปเขาไม่รู้จะเล่นตัวไหนละ อย่างนี้เราชนะง่ายเพราะฉะนั้นเขาไม่เดินยี่สิบสอง สิบแปดจะดีกว่า อ่ะงั้นจะให้เล่นไหนล่ะ อ่ะสมมุติยกตัวนี้เนาะ ยกตัวนี้ มันก็จะมีตัวที่น่าสนใจคือตัวนี้กับตัวนี้ใช่ปะที่มองแล้วน่าสนใจ อ่ะตรงนี้ผมคงไม่อธิบายอะไรเยอะเนาะมันมันค่อนข้างจะยุ่งยากเอาเป็นว่าจำไปเลยก็ได้ว่าห้ามาเก้าเป็นตัวชนะนะครับห้ามาเก้าถูกต้อง แปดมาสิบสองอันนี้จะแพ้แต่ว่าผมขอไม่อธิบายเหตุผลเนาะมันยาว มันอธิบายยาว อ่ะ จำไปเลยว่าห้ามาเก้า อ่ะตาต่อไปถ้าสมมุติเขาเล่นตัวนี้อันนี้ก็ไม่ยากแล้วแหละอันนี้เราค่อยมานี่ก็ได้มาเจาะเจาะสิบสอง สิบหก เนาะรอให้เขาเดินตัวนี้แล้วเราค่อยแปดมาสิบสอง อ่ะถ้าเขาแทรกมาจังหวะนี้อันนี้ก็ไม่ได้ต่างจากแต้มเดิมเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้อะใช่ปะ เดี๋ยวมาเขาก็ตันเอง อ่ะถ้าเขายกตัวนี้ อ่ะหนีบนี่จบคู่ต่อสู้ไม่มีตัวอื่นให้เล่นนะครับถ้าเขามานี่เรากินสองเลย เขาไม่รู้จะเล่นไหนอ่ะเขาก็ต้องมาได้ตัวเดียวคือตัวนี้ใช่ปะ อ่ะตรงนี้เราก็เข้าฮอตไป เดินแทรกไปเข้าฮอตสบายๆเขาก็ต้องมาตัวนี้ใช่ปะไม่มีทางเลือกทางอื่นเนาะ อ่ะเราก็ ปิดก็จบแล้วมั้งไม่มีอะไรละ อ่ะเขาจะไปไหนอ่ะ หมากเขาตันหมดแล้วเขาก็เล่นได้ตัวเดียวคือตัวนี้ถูกปะ อ่ะกินตกไหนตกไหนก็ได้อ่ะเหมือนกันนะชนะหมดละ ตัวเราตัวหมากเรามากกว่าเขากินอย่างนี้เลยก็ยังได้นะครับ อ่ะจบเกมเนาะตรงเนี้ยหลังจากที่มาหลังจากที่มาอย่างเงี้ย พอถ้าเขาไม่เดินยี่ห้ายี่สิบเอ็ดเราก็เดินเข้าฮอตไง พอยี่ห้ายี่สิบเอ็ดก็ปิดก็จบ อ่ะงั้นตานี้ ถ้าเขายกตัวนี้ก่อน อ่ะยกตัวนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เล่นได้สูสีนิดนึง อ่ะแต่เขาก็แพ้เราแหละ แต่ตรงนี้เป็นรูปที่น่าจะดูดีที่สุดของเขาแล้วถ้าตัวอื่นเขาแพ้เราง่ายเกินไป อ่ะตัวนี้น่าจะเล่นได้เหนียวที่สุดแหละคิดว่า อ่ะตรงนี้ก็จำไว้ก็ได้ว่าเดินห้ามาเก้านะครับ ตรงนี้อย่าไปเดินอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเราเดินอย่างนี้ขึ้นมาเขา เขา รับแบบนี้จริงๆมันก็จะเข้ารูปเมื่อกี้เพียงแต่ว่า จังหวะนี้เนี่ยถ้าเรามาตรงนี้ เราปิดไม่ทันไง มันมันจะยากนะครับถ้าเป็นแบบนี้คือมันไม่เหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราไม่กลัวใช่ปะ เมื่อกี้เบอร์ห้ามันมาเบอร์เก้าเรียบร้อยแล้วไงพอเขาเดินมาตัวนี้ปุ๊บเราเลยเดินเก้ามาสิบสี่เพื่อปิดมันปิดทันแต่จังหวะนี้เราปิดไม่ทัน นะครับมันจะมีความยุ่งยากนิดนึง จังหวะนี้มันจะมีความยุ่งยากนิดนึง ก็ ผมเลยแนะนำว่าถ้าสมมุติเขามาอย่างเงี้ยเราอย่าแทรกอย่างนี้เนาะแต่ไม่ได้บอกว่าเดินแล้วผิดนะจริงๆเดินได้ เจ็ดมาสิบเอ็ดเราก็ชนะเหมือนกันแหละแต่ผมว่ามันยุ่งยาก เอาเป็นว่าตรงนี้ห้ามาเก้ามาเล่นง่ายกว่า ผมก็เลยแนะนำว่าเดินห้ามาเก้าจะดีกว่ามาเล่นง่าย ถ้าเขามาแบบนี้เราก็ค่อยพุ่ง หรือจริงๆไม่ต้องพุ่งก็ได้หนีบอย่างนี้ก็จบละ ตาต่อไปก็เล่นอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเขา เดินขึ้นมาไม่ได้เนาะอ่ะเขามานี่ ตรงนี้เขามานี่เราก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วเราพุ่งไปเข้าฮอตอ่ะตรงนี้จบเนาะเราเดินเข้าฮอตสบายๆเขาอาจจะมานี่นิดหน่อยก็ช่างเขาเรา เดินไปเข้าฮอตจบแล้ว คู่ต่อสู้ไม่มีทางเล่นอื่นนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าฮอตไป ถ้าเขามาแบบนี้อันนี้ก็ไม่ได้ยากหรอกพุ่งไปเข้าฮอตจบ อ่ะอันนี้ผมไม่อธิบายอะไรต่อแล้วนะเดี๋ยวเดินสิบเจ็ดไปเข้าฮอตสบายๆ อ่ะตรงนี้ถ้าเขาไม่เดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถ้าเขามาเดินตัวนี้ อ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมอันนี้เคยอธิบายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เข้ารูปเดิม เขาก็ต้องปิด เนาะ เราก็เดินอย่างนี้ ก็เข้ารูปเดิมไปกินสองต่อ ถ้าเขามาตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เราปิดทัน อ่ะก็เป็นอันว่าน่าจะจบทุกกรณีแล้วแหละครบหมดแล้ว อ่ะก็เป็นอะไรที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า ตรงนี้หมากเราชนะแน่ๆเนาะชนะทุกกรณี อ่ะผมพิสูจน์ให้ดูครบทุกกรณีแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ บ๊ายบายสวัสดีครับ